อ่าฮะอะไรครับ
ทำไมฮะ
ฮะ
ยา
เออ
ยาเหรอ
เหรอ
ห้า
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 จะเข้าเรื่องไง
อ๋อ
อ๋อเบอร์ห้า
เข้าเรื่อง
ห้าคน
ห้าคน
อืม
ห้าคน ไม่สี่คนเหรอฮะ
ห้า จะเหลือหนึ่ง
อืม
เลือกนายกบ่อน
อ่าโอ้ตกใจเลยได้ยินเป็นเรื่องนายกเหม็น
นายก เหรอฮะนายกบ่อน
เอา นี่ก็เข้าพาดหัวไทยรัฐเลย
เออ อืม
อืม
เหม็นจัดให้
อ๋อ
รวมพลคนกีฬา
เออ
เหม็นจัดให้
เหม็นให้ความสุขหรืออะไรไม่รู้นะก็พาดอะไรนะ
เหรอฮะ
เหม็นคืนความหอม
เหรอฮะ
เอา
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องอย่าไปนอกเรื่องเอ๊ะ
นี่ไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวมาดักลอย
พี่ โอ้ยไม่มีพี่เหม็นน่ารัก
คนฟัง คุณรังสฤษดิ์ก็เพิ่งอบรมไปใหม่ไปพูดถึงคนกันเองเงี้ยพูดถึงพี่ตีพี่หนุ่ยอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรครับ อ่า เออเออ
คนฟังเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา
เออ
อืมอืม
ต้องพูดถึงเรื่องกีฬา
ด้วย
บูชาด
เก่งไหมผู้ชาย
ลูก ขนาดกีฬายังไม่รู้เลยว่าเก่งไหม
อุ้ยแกล้งเป็นอย่างนั้นให้มันขำ
ถามมานี่ ไอ้เบนที่หัวเราะร่วนเลย
วางพยายามวาง
เหรอ
โอ้
เออไม่ยอมเขียน
แกล้ง
วางยานี่ไม่ยอมเขียน
พูดให้มันขำโธ
เออ
รายละเอียด
่รู้เก่งโธ่ปูชาดเนี่ย
รู้ ใช่ใช่ใช่เอ้าห้าจะเหลือสองตอนนี้
ห้า
ตอนนี้เหลือหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอาเหรอ
อืม
หนึ่งทำไม
อุ้ยตอนนี้เนี่ยก็คือคุณบิ๊กออสกับคุณอาจารย์หลัง
คุณบิ๊กออสเนี่ยชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ยุทธศักดิ์แน่เลยดูท่าทางแล้ว
สมยศ
วัน นั้นแกพูดว่าอะไรนะ
เป็นสมยัดนะฮะโอ้โหผมนี่ เฮ้ยโอ้เกือบแล้วจะไปช่องนะ
ผมฟังแล้วจังหวะมันมีคนกดแต่รถไงก็เลยเฮ้ย
เหรอ
แล้วเสียงพี่หัวเราะกิ๊กเลยนะไม่มีช่วยเลย
นี่ติด มาติดมา
อ๋อติดมา
เขาตอนนี้เนี่ยมีการทำโพลนก็คือ
ฮะ
อืม
ชำแหละนะโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก
อืม อืม
18 ทีมชำแหละดิวิชั่น
ครับ
1เนี่ย
อืม
แยกแยะคัดกรองออกมาแล้วเนี่ยนะ
เออ
ของคุณบิ๊กออส
บางยี
นำอยู่ประมาณเกือบ
นำอยู่
โพลน
10เสียงนะ
โพลนเนี่ยนำอยู่ 10เสียง
โอ้โห เหรอ
โอ
เป็นไป้ได้เหรอ
แอซิดโพ
เหรอแต่มีอีกโพลนหนึ่งนะ
แอซิดโพ โพลไหนฮะ ไอโพลนี่มันขาวโพลนะฮะ
<laughs> อาจารย์ฝรั่งเนี่ย
อืม
นำอยู่5เสียง
เอ
เออ
โดยไม่รวม30เสียงของดิวิชั่น
อ ยังไม่รวม
อ่าใช่เออมันพลิกไปพลิก
2 เนี่ยครับ
โอ้โหพริกปลาอันนี้นี่แฟร์ฮะ
มานะ กาแฟ
อ๋อเอ้ย
อืม
ฟาไอล่าเนี่ย
โอ้โหนึกแล้วต้องเล่นนี้แน่นอนเลย นี่แฟร์ฮะนี่มาสมัครกัน
ฮะ มาทำอะไรอ๋อสมัครพร้อมกับทีม
สมัครครับ
อ๋อ
งานนะครับ
ทีมงานคณะกรรมการอะไรต่างๆสมัครหมด
บรรยากาศคึกคักเลย
นี่ท่านสมยศใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
จะบ้าเหรอ
อ๋อ
นี่ของสโมสรบางกอกกลาส
อ๋อ ครับ
นี่ฮะ
คุณสุภสิน
นี่คุณวิทยา
อ้าวเหรอฮะ
เหล่ากุลนะฮะ
ครับ
เนี่ยก็เป็นทีมงานเดียวกันกับคุณสมยศ
นะฮะ
เบอร์หนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณธวัชชัยสัจกุลเขามาก่อน
ครับ เอาเหรอ
อ๋อ
เบอร์2เนี่ยคุณบิ๊กออส
ครับ
เบอร์3เนี่ยคุณพินิจ ศศินินไม่มีทีมงาน
ฮะ ไม่มีทีมงาน
ไม่มีทีมงานเลย
ครับผม
สมัครคนเดียว
เบอร์
สมัคร
มาคนเดียวเพื่อน
เราเข้าไปเป็นทีมกันไหม
ไม่แล้วแกไม่มีพวกเลยเหรอ
ก็ ไม่แกมาก่อนไงเดี๋ยวค่อย
มียังไม่เปิด
อ๋อ
ฟอร์ม
เอา
เหรอ
เดี๋ยวค่อยฟอร์ม
จะเอาไง
<laughs> เอาทีมงานไม่มีเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
แล้วใครต่อ
เหรอ
แล้วก็เบอร์4
ครับ
ครับ
อาจารย์ฝรั่ง
โอ
อาจารย์ฝรั่
อาจารย์หลัง
้
งนี่ก็มา full team เลย
เหรอ
ครบ 11ตัวเลยครับ
กับ
คือเขาบอกอาจารย์หลังเนี่ยเพิ่งประชุมกันตอนเช้าของวันนั้นนะ
เออ ใช่
แล้วก็
ก็ เขาบอกว่า
จุนเลดิสันเนี่ย
รอคุณแป้งเย็นโยโกะอยู่
อ
ว่าเอาไม่เอา
ืม
ครับครับ
แล้วคุณแป้งก็ประกาศประมาณสัก
ดึงเหรอ
10:49 นาที
โฮดิ้งเหรอ
อ๋อ
ว่าไม่เอา
อืม
จากนั้นเนี่ยก็โทรไปกริ๊งฮัลโหล
อืม
ไปโทร
อืม
ลัง
มาน้อง
อยู่ไหน
เหรอ
เออ
แล้วก็กลายเป็นจานหลัง
ก็ จานหลัง
ครับ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ชื่อที่มาส่งเนี่ย
ครับ
มันแปลกๆนะ
ฮะ
ทำไม
ชื่ออารักษ์ประภาเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีนะ
เหรอ
เหรอ
คือตอนแรกจะเป็นอารักษ์พรประภา
เออ
โอ้
หรือเปล่าแต่คุณอารักษ์พรประภาเนี่ยถามกันแล้วบอกว่า
เออเออ
ไม่ใช่
เขาทำบอลไม่เป็น
ไม่เอา
อ๋อแต่เขาขับแต่จักรยานอย่างเดียว
มอเตอร์ไซค์
อ๋อมอไซค์
มอเตอร์ไซค์
นี
นะฮะ
โอ้
่โชคดีไปนะ
เคยชั่ว นะเบอร์ 5
อ่ะเดี๋ยวร
เบอร์ห้า
ยังมีอีก
อใครครับ
ครับ
คุณณัฐพลทิพย์สุวรรณ
โอ้ยมานอกสายตาไม่มี
ไม่มีทีมงาน
เออแล้วแกยังไงแกมาไงคนนี้มางงๆนะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเยาวชนมาก่อนนะ
ใช่ ตอนแรก แกก็จะมา
ฮะ
คนที่4แหละแต่ว่าแกมาทีหลัง
อืม อ๋อ
อ๋อ
แกมาสูสีกันแล้วก็ให้ชุดใหญ่เนี่ยเขาเข้าไปก่อนนะฮะ
ครับครับ
ครับครับไม่มีทีมงานเหมือนกันไม่มีพวกเหมือนกันทีมงานไม่มี
ไม่มี ใช่
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวให้ชัดเจนแล้วกันนะครับสิ่ง
อยากจะฟังทัศนคติจากหลี่หมิงว่าฟันธงนะ
ทัศนะบอลไม่ต้องทัศนคติใช่ไหมทัศนะ ก็พูดตรงๆนะ
ครับผม
ลีหมิงจะเรียนเลย
พูดอ้อมๆก็ได้ครับ
ใครจะมาเนี่ยตอนนี้อย่าสาดโคลนกัน
อืม อ๋อครับให้โอวาทครับ
นะฮะทุกคนเนี่ย เขาก็ อย่างอาจารย์หลังเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่าไปหาว่าเขาเป็นนอมินีหรือเป็น
อ่ะ เออ อืม
เขาเรียกอะไรโดน
โดน
ชักใยเป็นหุ่นเชิด
เป็นหุ่นเชิด เป็นตายาง
นะ
เป็น
อย่า
นู่นเป็นนี่เป็นนั่น
สิ่งสำคัญสโมสรสมาชิกเนี่ย
อืม
ต้องตระหนัก
นะ
จะเลือกใครเนี่ย
ครับ
คำเดียวที่ต้องทำสัญญาณมือเลย
ทำไมฮะ
มีไหมจะบ้าเหรอ
อะไร
บ้าเหรอไม่มี เลือกด้วยหัวใจ
กะแล้ว
เออพูด
กันกรอง
เออโอ้พูดเริ่มต้น
และ
พยางค์เดียว
จะดี
heart
เหรอ
Hard evening
not money
อ๋อ
เออคือ ผม มีใจให้
ครับ
เรื่องเงินไม่ต้องพูดผม
และ
ไปให้ที่บ้านเลย
เอาเบอร์บัญชีไปเอาเบอร์บัญชีไป
ไม่มี บัญชีไม่ได้ห้ามโอน
ห้ามโอน
ต้องสดสดต้องสดสด
นี่
อะไรฮะ
คือ ลืม
อ๋อผมคันหัวเหรอฮะ
สมอง
ลืม
อ๋อเอาโถ่แปลแล้วสวยเลยนึกว่าประโยคเดียว
อ๋อลืม
brain
ไฟช็อตไฟช็อต
จะพูดเรื่องอะไรวะ
อ๋อลื
brain
มอ๋อ
heart
ฮาร์ด
ใครมาโครงการประชานิยมนะ
ครับ
แจกแถมลดแลกเนี่ยอย่าไปเลือก
อืม อ๋อ
ให้มา
ไม่เอาโอ้
แต่อย่าเลือก
เอาแต่อย่าเลือกแสดงว่าไอ้นี้ต้องไปคืนทุนเหมือนกับนักการเมืองอ่ะ
ยว่า เกินทุน ใช่
แล้วก็ต้องมีกกต.
ตรวจสอบ
อืม
ก็คุณเสโตไงเป็นกกต
อ้าว ก็แล้วแต่
นะ
ใบเหลืองใบแดงเลยถ้าใครได้แล้วแบบไปซื้อเสียงหรือไปให้อะไรจับได้ต้องห้ามออกไปจากวงการเด็ดขาดหน่อย
อืม จับได้ใช่ไหม อืมอืมอืม ฮะฮะ
อืม
และ
อืม
ครับ
จับมาเซ็นสัญญาเลย
อืม
ใครได้เลือกปุ๊บ คนไม่ได้เลือกห้ามฟ้อง <laughs> ไปฟ้องศาลปกครองกลางอีกปวดหัวไม่จบอีก
เออเนี่ยอันนี้ประเด็นหลังเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ไอเดียดีมากเลย
นี่ดี
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
พอละแค่นี้ก็เยอะละ
ขอพูดใหม่ตั้งแต่แรกสักครั้งได้ไหมฮะ
ไม่ได้แล้วไม่เหมือนเดิม
คอแห้ง จัดมาสองรายการแล้วเอาไป
เลย ครับ
ใช่ใช่
นะมาเรื่อง
เสกโลโซ
คุณ
เสกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวกกทก่อน
ไม่
เออเออ
การกีฬาประเทศไทยโดยท่านผู้ว่าสกลวรรณพงษ์เนี่ย
ใช่นะครับ มอบเงินให้กรรมการแล้ว
ครับ
ของดิวิชั่น2
โอ
คือจริงๆคนก็ถามว่าเอ้ยของ
้ เนอะ
สมาคมเขาก็มีสปอนเซอร์มีอะไรทำไมจะต้องมาจ่าย
นะอืม
อืม
มันเป็นเงินของภาษีประชาชนเงินของคนกีฬา
อืม นะ
เป็นไง
แต่จริงๆแล้วมันเป็นการ ให้เขาโตก่อน
ส่งเสริม
คล้ายๆกับโปรวินเชียนลีกแต่ก่อนเนี่ย
อืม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 
เออส่งเสริม
การกีฬาประเทศไทยรัฐบาลก็
ฮะ
ต้องอยู่ในนั้นต้องอยู่ในนั้น
ให้งบ พอเขาเติบโตได้ก็ค่อยถอยออก
ค่อยว่ากัน
ใช่
มานะฮะ
ก็ดิวิชั่น 2เนี่ยมันยังหาเงินหารายได้น้อยอยู่
คือ มันยังไม่ใช่ระบบอาชีพ100%
คือแต่ว่าถ้า
ภาครัฐต้องเข้าไปช่วย
ผมว่าถ้าทำดีๆเนี่ยดิวิชั่น2เนี่ย ผมว่าถ่ายทอดสดเนี่ยผมว่าคนดูเยอะนะ
อ
เพราะมันเป็นระดับแบบ
ืม
ไม่มันดีกว่าด้วย
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้เจอ
ครับ
ใช่
กันนะแต่ว่าเรื่องของ
คือตอนนี้ฟุตบอลไทยก็สบายแล้วคือไอ้พวกลีก
เออ